สวัสดีครับพี่น้องเกษตรไทยยุคใหม่มาแล้ว มาเบิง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 หอยมันใหญ่แล้วพี่น้องนี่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 อีเทคนิคนี่เลี้ยงจังไดจังไดมันจังคือใหญ่นี่มาเบิง ก่อนไปชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เด้อ ไปชมในคลิปนะครับ เกษตรไทยยุคใหม่มาแล้วสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งหอยเชอรี่สีทองนะครับอายุสามเดือนนะครับนี่ครับมันข้าวแล้วครับ เลี้ยงจังไดให้มันออกไข่เลี้ยงจังไดให้มัน ใหญ่ๆนี่อาหารก็เบิดแล้วพี่น้อง เกลี้ยงตับเลยผักตบ นี่ไข่ นี่ก็ไข่ ไข่ดีครับพี่น้อง เทคนิคมาเบิ่งมาเบิ่งเทคนิคนี่ นี่น้ำหยดเด้อพี่น้องเด้อน้ำหยดเด้อครับ โอ้ย สิ่งที่ บ่ควรเฮ็ดเด้อครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นมันสิบ่ไข่ ก็คือการเอาหอย ลูกมันมาลงกับแม่พันธุ์ครับ อันนี้ห้ามเฮ็ดเด็ดขาดนี่ครับผมลองแล้วนี่ครับ บ่ไข่เลยครับพี่น้อง ไม่ไข่เลย เกือบจะอาทิตย์แล้วครับไม่มีไข่เลยนะครับ นี่ ข้อต้องห้ามเลยนะครับห้ามเอาลูกหอยเชอรี่นะครับมาลงกับพ่อแม่พันธุ์ เพราะฉะนั้น เราจะต้องเอาออกเด้อพี่น้องเอาออก นี่ครับต้องเอาออกทันทีเลยครับอันนี้ผมทดลองเบิ่งซื่อๆครับ เพื่อสิมากระตุ้น พ่อแม่พันธุ์ มันกลับกลายเป็นว่าบ่ได้ผลครับพ่อแม่พันธุ์ เฮาบ่ได้ไข่เลยครับ อาทิตย์นึงแล้ว บ่มีผลผลิตให้เลย นี่พ่อแม่พันธุ์เฮาครับโอ้ใหญ่ส่ำใด เอาสิเอาออกให้เบิดเลยครับเพื่อสิให้มันแบบ กระนุงกระนิ้งเอ็ดกันบ้านกัน บ่ต้องให้มีลูกเล็กเล็กน้อยมากกวนใจ อันนี้ เป็นการทดสอบเนาะครับพี่น้องเนาะ ผลทดสอบก็คือเฟลครับพี่น้องบ่ได้ผลเลยครับเราจะต้อง เอาลูกพันธุ์ออก นี่มันก็ใหญ่ไปตามพ่อแม่พันธุ์ครับ ใหญ่เติบอยู่พี่น้อง เราจะต้องเอาลูกมันออกให้หมดเลยครับพี่น้อง เทคนิคที่สองก็คือต้องน้ำใสเด้อ น้ำต้องใสไม่หยดน้ำ อาหารพร้อมนี่แหละครับ เทคนิค น้ำต้องใสพี่น้อง อาหารนี่เอียงก็ได้ครับ เม็ดปลาดุกผักตบแหนดงแหนแดง แหนเขียว ผักบุ้ง ใบตองได้เบิดครับพี่น้อง เหลืองอุยหุยเลยพี่น้อง โอ้ย อย่าเบิ่งเล็บด้วยครับพี่น้อง เล็บเศร้าหน้ามันดำเนี่ยครับ ให้เบิ่งผลผลิตครับ นี่อายุสามเดือนครับ ความใหญ่ความน้อยมันก็แตกต่างกันไปพี่น้อง เอามาลงนี่ก่อน เพราะว่ามันบอกฟัก มันบอกเขาบ่ได้ไข่มัน เทคนิคนี่เฟลนะครับพี่น้อง อันนี้ผมลองผิดลองถูกให้พี่น้อง เอาไปเป็นวิทยาทานนะซื้อครับ บ่ได้ผลเด้อพี่น้องเด้อ ใครบอกมาอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ บ่น่าจะได้ผล เราก็ต้องเอาออก การเอาออกก็เอาค่อยๆออกนะครับเด้อ เอามาไว้ในบ่อมัน บ่อที่มันอยู่เคยอยู่มาก่อน อันนี้เราเป็นการจำลอง โอ้ใหญ่ละเป็นตะหวานแห้งพี่น้อง หอยเชอรี่สีทอง คูณครับ เพิ่งเปลี่ยนน้ำไป เดี๋ยวสิเปลี่ยนให้ใหม่พร้อมบัดนี้ โอ้ใครสนใจก็ทักมาครับเด้อ โทรมาได้นะครับใครอยากได้ลูกพ่อแม่พันธุ์ เอาไปเลี้ยงครับ เลี้ยงง่ายครับพี่น้อง ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งศูนย์แปดสี่แปดสามห้า ไล่ก็ตามนี้เลยครับ อันนี้ก็สิเปลี่ยนใหม่ไปนำ เปลี่ยนน้ำให้มันนำพร้อม พ่อแม่พันธุ์ แล้วก็สิลงอาหารให้มันใหม่ น้ำนี่ต้องใสอิงติงนะพี่น้อง เลี้ยงง่าย ก็ปูอีกครับ ปูนี่ขามันยังหัก มันยังตาย มันยังนอกน้ำเลยครับ หอยนี่ หอยนี่บ่มีขาครับ หอยนี่มันมีแต่ ปาก กินอาหาร นี่ครับเบิ่งพ่อแม่พันธุ์ ใหญ่บักคังใหญ่ครับ พ่อแม่พันธุ์ อยู่ในโดนเติบอยู่ครับพี่น้อง สั่งมาสิบคู่ครับเพิ่นแถมใจดีใจดี ตายไปสามแม่แล้ว ออกลูกหลายรอบ ใหญ่แห้งพี่น้อง เบิ่งพ่อแม่พันธุ์เด้อ อู้นตัวนี้ให้ไข่จักรุ่นบ่บุนี่ กำบ่หุ่มเลย โอ้น กำบ่มิดเลยพี่น้อง อันนี้เป็นตัวผู้หรือตัวเมียพี่น้อง ทายเบิ้งนี่ นะฝางุ่มๆนี่ ฝางุ่มๆตัวผู้หรือตัวเมียพี่น้อง มันมีฝางุ่มกับฝาหงายเลยครับ ฝางุ่ม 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 ฝางุ่มเป็นตัวเมียพี่น้อง แมนบ่ล่ะเหรอ แมน เบิดแล้ว อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ เราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำก่อนบัดนี้ อาหารนี่ก็เบิด อี พี หน้า หน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ